สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแร็คหลังตรงรุ่นนะครับ จะเป็นแร็คหลังตรงรุ่นของ Benelli Leoncino ห้าร้อย นะครับ จะเป็นแร็คหลังงานตรงรุ่นนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ งานจะทำสีดำเงามาให้นะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ จะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งก็จะมีชุดบูชนะครับ ชุดน็อตนะครับ เป็นตัวเสริมในการติดตั้งนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลย จะเป็นงานตรงรุ่นนะครับ เหล็กค่อนข้างจะหนานะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ สามารถเอาไปติดปี๊บติดกล่องได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ